ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าโรคเบาหวานเนี่ยสำคัญยังไงกับเรื่องของการทำผ่าตัด เรื่องโรคเบาหวานนะครับน้ำตาลที่อยู่ในเลือดที่มันมีระดับสูงมันจะทำให้แผลหายช้าครับ เส้นเลือดที่อยู่บริเวณปลายประสาทก็ไม่สามารถได้รับการเลี้ยงที่ดี ดังนั้นสาระสำคัญอยู่ที่การหายช้าของแผล ถ้าท่านไหนสามารถควบคุมน้ำตาลได้ดี ก็สามารถทำการผ่าตัดได้ครับ ซึ่งการควบคุมน้ำตาลที่ดีก็มีอยู่หลายประเด็น หนึ่ง ทานยาตามที่หมอสั่ง สอง ควบคุมอาหาร สาม ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ดังนั้นถ้าสามประเด็นนี้ทุกท่านสามารถดูแลได้เป็นอย่างดี ผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานก็สามารถทำการผ่าตัดได้ครับ